ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ รถเยอะแยะเต็มร้านไปหมดเลยนะคะ แต่พลอยมีคันนึงเข้าใหม่นะคะ เนื่องจากต้องถอยออกหลายคันนะคะ วันนี้ขอรีวิวแบบ แบบเปิดโลกใหม่ <laughs> นะคะ เดี๋ยวรีวิวกันแบบเรียวๆเลยนะนะคะ พาไปดูที่จอดอยู่กลางร้านเลยนะคะ Black Beauty คันนี้นะคะ ก็เป็น Nissan Almera ทุกคนนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ที่จะบอกว่าไมล์น้อยวิ่งไป สองหมื่น โลนะคะ ถ้าจะให้แนะนำเหมือนแนะนำเพื่อนสักคนหนึ่งอะเหมือนทุกคนเป็นเพื่อนพลอยนะคะ มีเงินรายได้อยู่หมื่นต้นๆ คันไหนได้บ้างจ๊ะพลอยนะคะพลอยบอกว่าแนะนำเป็นคันนี้เลย นี่เห็นไหมคะ มุมแคบนะ มุมแคบแต่รถสวยนะคะ ให้อภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวซูมเอาให้ดูซินะคะ ถ้าซูมเอาแบบนี้โอเคไหมเอ่ยนะคะ ปรับกันนิดนึงนะคะ อยากให้ทุกคนได้แบบ เออ มาเห็นคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ เป็น Nissan Almera e-Sport Tech นะคะ คันนี้ก็จะเป็นรถที่ได้ความกว้าง ความใหญ่ทุกคนนะคะ นั่งกันได้สบายนะคะ ครอบครัวตัวโตๆขายาวๆนะคะ คันนี้ก็เป็นรถอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้กว้างได้นั่งสบายคือคุ้มอะเอาง่ายๆนะคะ ก็มาดูกันนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถสีดำนะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เดี๋ยวซูมกันให้ดูแบบนี้อ่ะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี Eco Car นี่ค่ะ ตัว e-Sport Tech นะคะ เขาก็จะมีไฟ Daylight มาให้ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ให้ดูในส่วนของแม็ก แม็กยางลงให้ใหม่ด้วยนะนะคะ ดูให้จบดูให้จบนะคะ คนโชคดีคนที่ดูจบคลิปนี้นะคะ จะได้ทราบโปรโมชั่นดีๆ จากพลอยไปนะคะ กระจกด้านข้างคันนี้ค่ะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ที่ปลายกระจกด้วย กันสาดมีให้ครบเลยค่ะ มือจับนะคะ รองโครเมียมเป็น Almera ตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยนะนี่ค่ะตัว e-Sport Tech นะคะ ก็จะดีไซน์แบบ แบบเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ สาม ตำแหน่ง คันนี้ติดกล้องมานะนะคะ เดี๋ยวพลอยให้ดูนะ พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ กว้างจุใจขนาดไหนค่ะ นี่นะคะ เปิดจากด้านในได้ โอเคนะคะ มาดูกันกลิ่นรถยังใหม่อยู่เลยทุกคน ว้าว มาพร้อมกับแผ่นรองยางนิสสันตรงรุ่นเลยนะคะ ได้พื้นที่ที่แบบคือกว้างมากทุกคน กว้างๆเลยแหละนะคะ ได้ความกว้างความคุ้มต้องคันนี้เลยแหละทุกคนนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เราก็จะใส่ยางอะไหล่นะคะ แม่แรงเอาไว้ให้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะ อีกหนึ่งคันนะคะ ที่คัดแบบนี้เลยค่ะ แบบน็อตเดิมๆ เม็ดอาร์คเดิม ตะเข็บเดิม เพื่อนๆที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้ และทุกๆคันก็สามารถเป็นเจ้าของได้ด้วยนะคะพลอยคัดทุกคันด้วยคุณภาพนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่ไหน ส่งไปนะคะ สบายใจนะคะ ได้รถกันแบบสบายใจแน่นอนนะคะ ภายในนะคะตัว e-Sport Tech นะคะพอซูมเอาให้ดูนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเบาะหนัง ไม่ใช่เบาะหนังค่ะ เบาะกว้างๆนะคะ เป็นเบาะผ้า รับน้ำหนักได้ดีนะคะนี่ มีที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วด้วยนะคะ ที่วางแก้วเป็นอะไรสำคัญกับตัวรถมากนะทุกคน เราขึ้นรถเราก็ต้องอยากเดินทางกันแบบ มีน้ำดื่มนะคะ วางกันได้เลย นี่ค่ะให้ดูเบาะกันแบบชัดๆเนาะ ข้างในมืดนิดนึงวันนี้มืดฝนค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวพลอยให้ดูกันนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ รถคือกลิ่นป้ายแดงเลยนะคะ เป็นปี สิบเก้า ได้เบาะตัว eSport Tech คือจะเป็นเบาะแบบนี้นะคะ ชุดแบบเบาะผ้านะคะ ตัดลายเส้นสีแดงแบบนี้มาให้เป็นเย็บตะเข็บด้ายแดงนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ตัว eSport Tech ก็จะดีไซน์เป็น สามก้านแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วยค่ะ รถไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สองหมื่นหกพัน นะคะ รอบหน้าเปลี่ยนที่ สามหมื่นหกพัน นะทุกคนนะคะ เช็คระยะให้แล้วนะคะ มามาดูกัน กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ก็จะมีปุ่มปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ ตรงกลางนะคะ คอนโซลก็จะได้ช่องแอร์นะคะถัดลงมาด้านล่างก็จะมีช่องเสียบแผ่น ซี ดี นะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดปรับเมนูต่างๆได้เลยนะคะ ที่ตรงกลางนี้ ที่วางแก้วสองตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวไปเปิดไฟให้ดู โอเคนะคะ แล้วก็จะมีเกียร์ออโต้ให้ได้ขับกันแบบสบายๆ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วทุกคนนะคะ แล้วให้ดูกันว่า Book Service เอกสารสำคัญนะคะ ภาษีพรบก็ติดรถไปให้นะคะ คันนี้ค่ะจะบอกว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ใครดูจนจบนะ คือคันนี้สภาพป้ายแดงเลยทุกคน ปี สิบเก้า กับราคาพิเศษเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเท่านั้น ได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ใครเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของคันนี้ง่ายค่ะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยกับ Nissan Almera eSport Tech ค่ะ ขอบคุณค่ะ